ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับก้าวไกลชัยชนะเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่ก้าวไปหาดนางรำกับหาดนางรองมานะครับผมก็ตอนนี้ก้าวก็อยู่ที่พัทยาครับผมก็จะพามาเที่ยวที่พัทยานั่นเองนะครับผม เป็นตอนเป็นรอบกลับพอดีนะครับผมเป็นทางกลับพอดีก็เลยแวะมาเล่นที่พัทยากันนะครับผม ครับผมก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ริมชายหาดนะครับผม อันนี้ก็เอาหมวกเข้ามาครับกดแอบแดวเลย เอาหมวกเข้ามายืมหมวกเข้ามา แล้วก็วันนี้ก้าวก็มาถ่าย MV ด้วยนะครับผมมาถ่าย MV เราก็ไปถ่ายตรงที่มีอักษรพัทยาครับผมมีอักษรยักษ์พัทยาอยู่ด้านนู้นนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาก็ได้ที่แล้วนะครับผมก็4 โมงเย็นนะครับผมก็จะไปล้างหน้าล้างตาแต่งหน้านะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปทางนู้นกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงหาดแหลมฉบังเรียบร้อยนะครับผมเป็นที่ที่เราจะถ่าย MV กันนะครับผม ข้างหน้าที่เราเห็นก็จะเป็นเรือลำใหญ่นะครับผมที่อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ก็อยู่สะพานท่าเรือนะครับผมท่าเรือที่ว่าเขาจะไป ก่อร้านกันนะครับผม
สวัสดีครับ ผมก้าวไกลชัยชนะครับ หลังจากชมคลิปเราจบก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ หรือคลิปเรามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยท่านด้วยนะครับ